จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋มาทำอะไรเนี่ยฮะ งัวน้อยพี่น้อง น่าฮักน่าฮัก อย่ามากินไอ้บักขนุนยายเด้อ ไปแม่ไปอุ้ย เบิ่ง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  <laughs> บักโป้ อยู่หั่นละเออเดี๋ยวแม่ แม่ดูนี่ดูไอ้วัวไอ้น้องวัวก่อนดูน้องวัวกันไอ้ที่ นี่น่าฮักแต่ว่า ไอ้บี <laughs> น่าฮักสิ บ่ได้เฮ็ดดอกมาเร็วเอานี่มานี่มานี่มานี่ มานี่เร็ว มาเอาเร็วอย่าเหยียบต้นบักฮุ่งกูเด้อ เอา หน้าแว่ๆจ้ะล่ะ หน้าเด็กน้อยนี่ โป้ก็ฮ้อง นี่แม่มันพี่น้อง โอ้บ่แม่นแม่มันดอก พู้นแม่มัน แม่มันอยู่พุ่นพี่น้อง โอ้น่าฮักอีหลี บ่แม่นงัวเจ้าของดอกพี่น้องงัวเนี่ยงัวข้างบ้าน เพิ่นเลี้ยงอยู่ข้างๆบ้าน อาเบ้ งัวร้องงัวฮ้องแบบใดวะโป๊ะโป๊ะ งัวร้องแบบไหนโป๊ะ <laughs> ถ้าถ้าเลี้ยงแล้วมันบ่ใหญ่เป็นนะพี่น้อง คือสิดีสิเลี้ยงอยู่ดอก สิเลี้ยงเป็นลูกพู้นล่ะ เพิ่นก็หมานหมาน เพิ่นหมานทุกปีเพิ่นเลี้ยงงัว เอา ไปดมแก้มดมแก้มเขาอีกอ๋อสงสัยแม่มัน สงสัยแม่มันนี่ล่ะพี่น้อง ตัวนั้นบ่น่าแม่นดอก สิดูดนมเขา อยากจับมันบ่ให้จับ อืม พู้น ตัวนั้นแม่ม่านดอกนั่น สิออกเดือนใดบุ แม่ม่านนมตึงๆ ใส่บักโป้ดิ <laughs> บักโป้โป้ เฮ้ยเฮ้ย นี่ไอ้งัวหนึ่งไอ้งัวหนึ่งนี่เอ๊ะ ไหนไหนมาเร็วมามามาไปไล่มันเลยนะมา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 เร็ว มันอิจฉา ตัวอิจฉาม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 า